สวัสดีค่ะวันนี้ลาลา
นะคะวันนี้นะคะเรานะคะก็จะไปสวนน้ำที่
ไป น้ำที่
ที่
น้ำพุค่ะ
ที่ราชบุรีสิ
ที่ราชบุรีนะคะเราก็จะไป
ที่ไหนนะ
ไปสวนน้ำน้ำน้ำไปมาเลย
สวนน้ำ แล้วก็เราก็มีสไลเดอร์ค่ะแล้วก็มี
มี
ทะเลเทียมแล้วก็มีสระเด็กแล้วก็มีสระผู้ใหญ่นะคะ
นี่ อะไรอะ
แล้วก็จะมีบ้านผีสิงแล้วก็จะมี
เออเดี๋ยวเรา
เขาวงกุฏนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปกันเลย
เอ้ย
อืมเราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะคะเรานะคะก็ถึงสวนน้ำที่ราชบุรีนะคะ
ไปดูทับทิมสิ ทับทิมอยู่ที่ไหนคะ
ที่รถค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่ ที่ที่สวนน้ำค่ะ
อยู่ที่สวนน้ำแล้ว มันกว้างมากเลยเนาะ
ใช่มันมันมีหัวใจด้วยนี่
กว้างมากเลยเอาหัวใจ
มันจะเล่นหัวใจได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอาไปดูสิ โอ้มันกว้างมากเลย กว้างมากเลย
หัวไฟ ที่นี่มันดูหัวไฟนี่
โอ้เด็กๆสนุกกันมากเลยค่ะเพราะว่ามันกว้างมากเลย โอ้โห ยิ่งเจ้าหนูทับทิมนะวิ่งอย่างเดียวเลย โอ้โหไปไกลเลยค่ะ เริ่มตามไม่ทันละ อ่ะตอนตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่จักรยานยักษ์นะคะ ยักษ์มากเลย
เดี๋ยวแม่ถอยหลังให้ดูเนาะว่าจักรยานมันใหญ่แค่ไหน โอ้โห เดี๋ยวดูวิวรอบๆกัน สวยมาก วิวสวยมาก โอ้ ไปดูไกลๆ อ๋ออยากกินไอติมเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราป๊าป๊าก่อน อ๋อนี่โซนอาหารเนาะ
ค่ะเราซื้อไอติมได้คูปองอันนี้มันมันเป็นนาฬิกาคูปอง
<laughs>
นี่ไอติม
ทับทิมกินไอติมอยู่ค่ะ
โอ้ยมืดเลยเอ้ย เออ ถ้ากินไอติมไม่น่ารักเลย <laughs> ลิ้นยาวใช่ ยังไปไม่ถึงไหนเลยกินไอติมกันซะละ
ไม่
อ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปทะเลเทียมกัน
นี่
แล้วก็จะไปทะเลเทียมนะคะเรียกง่ายๆคือทะเลปลอม
นี่ค่ะ
มีคลื่นด้วยนะคะ
นี่ค่ะแล้วแล้วมันก็ไปไปตรงนู้นแล้วมันก็ไปตรงนู้นนะคะนี่
อืม อืม
ไปเร็ว ไปไปไป
เฮ้ยเราทะลุมาแล้วไปดูซิ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะลงทะเลกันแล้วนี่
ทะเลชอบมากเลยเอาไปลงทะเลเลย เอ้ยเด็กไม่เก่งเด็กกลัว เออเด็กกลัว เอ้ยอยากลงแต่ไม่กล้าเอาไปแล้วค่ะไปแล้ว สนุกไหมคะ สนุกกันไหม พอดูภาพเทียมเนี่ย เราตามเขาไปกันค่ะว่า เขาจะไปไหนกัน แม่มีหน้าที่ตามนะ
เรื่องใครไม่รู้ว่า
เขาบอกเขาจะไปบ้านผีสิงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปบ้านผีสิงตรงไหน
อันนี้ที่มีผีกระเต้นอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ป่ะ อ่ะนำไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ผีด้วยนะ
จะกลัวไหมล่ะ
แม่ เข้าเขาวงกตนี่ไปเข้าเขาวงกตก่อนเลย
นี่ไปบ้านผีสิงทางนี้ลูกไปแล้ว
ห้ามไหมห้ามเข้าคืนที่คน
ไป
ถ้าถ้าเกินประตูจะไม่เปิด
เนี่ยเรา อ่ะไปดูสิเขาได้ไหม ตามสิเอาไปไปดูสิ
ดาพินไม่เอาดาพินกลัว
น้องน้องกลัวลูกน้องกลัวรีบพาไปลูกไป
กล้าเข้าไหมล่ะ ทับทิมกล้าเข้าไหมล่ะ กล้าเข้าไหมล่ะ
ไม่ใช่ทางนี้ไม่เหรอ
เอ้า
ทางไหน
ทางนี้เหรอ
มาไม่ผิดอันนี้
ทางนี้เหรอคะ ฮะเขากรีดทับทิมไปไหม
กินลูกกลัว
แม่พาพี่นินไปดูแล้วกันทับทิมกลัว
รอที่รอนู้นนะ
จ้ะรอข้างนอกอะ
รอรู้เนี่ยเอ๊ะ
ฮะ
รอนะพูดนะ
จ้ะเอาไปดิ เข้าไป พี่นินเข้าไปโอ้ ไปเลย
กลัว
ไปเลย
แม่เดินนำหน้า
เอา
แม่เดินนำหน้า
เอาไปดูสิ จะมีอะไรโผล่มาไหม ไปที่
อ๋อจำได้แล้วไอ้ตัวนั้น
เขาจะโผล่มาไหม
แม่ไม่เอาได้ไหมไม่ไปได้ไหมอ่ะ
พี่นินไม่กล้าหรอ
ไม่กล้า ไปกลับกัน
เดี๋ยวนะ
กลับกันเถอะ
แม่ดูนะพี่นินพี่นิน
กลับกันเถอะกลัวแล้วนะคะทุกคนไม่กล้าเข้าไป
พี่นินโป๊ดมากกว่าเจอแค่นี้
กลัวมาก
โอ้ยตายแล้วสงสัยต้องออกแล้วค่ะไป
แล้วเขาก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะนี่
ไป พี่ตามไปเลยนำไปเลยไหนพี่นิน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
อยากเล่นสไลเดอร์นั้นนะ
น้องอยู่ไหนเนี่ยนู่นนู่นป๋าเลย เออป๋าไปอยู่ตรงนู้นนะป๋าไปเล่นน้ำพุอยู่ เอ้ย
ตรงที่น้ำพุแล้วนะคะ
อ๋ออยู่ที่น้ำพุได้เดี๋ยวไปดู
แล้วก็ต้องใส่แว่นตากันน้ำด้วยนะคะ
ไปดูทับทิมก่อนว่าทับทิมทำอะไร
เปียก
โอ้ยแม่ต้องเดินระวังนะไม่งั้นกล้องแม่เปียก นู่นไอตัวเล็กวิ่งอยู่นู้นละ ไม่สนใจแม่เลย โอ้ยน้ำพุเยอะมาก
ไปเล่นนู่นไปเล่นนู่นไปเดินนู่นไป
สไลเดอร์นู้นเหรอ เย้
โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะน้ำพุ
ตอนนี้นะคะเริ่มแล้วค่ะเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันเย้ดีใจมากไป
จ้ะ
ถ้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะตอนนี้ให้พิมขอตัวไปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
แม่พี พาไปสระน้ำตรงนู้นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไปค่ะรอน้องแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้ไม่อยากเล่นทะเลเทียมแล้วนะ